แล้วก็เปิดปิดได้แล้วนะครับผมนะห้องโคตร AIoT ด้วยว่ะวันนี้เราจะมารีวิวสวิตช์ไฟ Sonoff กันนะครับผม มันอ่านว่า Sonoff หรือเปล่าก็ไม่มั่นใจเหมือนกันควงมิโชไปดิ เอาวะของที่เราต้องการก็อยู่ข้างในนี้แล้วนะครับผมมาแกะมาเลย <coughs> ทำห้องรกอีกแล้ว ของที่เราต้องการก็อยู่ข้างในนี้นะครับแล้วก็แกะเลย นี่ไงของที่เราต้องการสั่งมาเพื่ออันนี้เลยเนี่ย ไม่ใช่ละ กูก็ว่างเล่นเนาะสิ่งที่เราต้องการอยู่ในนี้ต่างหากของทั้งหมดก็จะมีตัวกล่องนะครับผมแล้วก็จะมีตัวสวิตช์ไฟ Sonoff นะครับมีคู่มือการใช้งานแล้วก็น็อตนะครับผมเห็นบอกว่าคู่มือเป็นภาษาไทยนะครับผมแต่ไอเปิดมาแม่งไม่ใช่ภาษาไทยว่ะของค่อนข้างมีน้ำหนักครับบอกได้เลยครับว่ามีคุณภาพมากเปิดฝามาก็จะเจอช่องใส่คู่บัวคู่ลบหนุ่มสาวแดงมาพบในค่ำคืนเล่าลาไม่ใช่ละนี่ก็จะเป็นไฟที่เราจะเอามาลองใช้นะครับผมเป็นไฟปลูกต้นไม้ผมเองอย่าถามว่าปลูกอะไรมันคือการจ้านะจ้านายจ้าถ้าว่างๆเดี๋ยวจะพาไปรู้จักนะครับผมตอนนี้ตัวสวิตช์ของเราก็ทำการเชื่อมต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองกันเลยผมได้ทำการตั้งเวลาไว้นะครับผมเป็น 3:45 นะครับผมเพื่อที่จะเปิดไฟมาเรามานั่งรอกันดีกว่า ตบมือทำควยเลยอีอ้วนผมดูค่อนข้างตื่นเต้นนะครับผมไปเราปิดไฟก่อนเดี๋ยวเราจะย้ายสวิตช์มาติดไว้ตรงนี้นะครับผมการติดตั้งค่อนข้างง่ายครับผมแต่ว่าลืมอัดคลิป
โคตรเหรอ
เราก็เปิดปิดได้แล้วนะครับผมนะห้องโคตร AIoT ด้วยว่ะส่วนตัวสวิตช์ไฟก็ยังสามารถเปิดปิดได้ตามปกตินะครับผมและนอกจากนั้นตัวแอปพลิเคชันก็ยังสามารถตั้งเวลาได้นะครับผมว่าจะเปิดตอนไหน
ของโคตรด
ทีนี้ฉันก็จะตื่นทุกเช้าแล้วสำหรับใครที่ชอบทำให้ห้องเป็น
ี
AIoT นะครับแนะนำ Sonoff ตัวนี้เลย